โอ้พอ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 โอ้ยพวกนี้นี่ไม่สงสารคนแก่เลยนะ สวัสดีสวัสดีโอ้นักเรียนทุกคนนั่งกันเยอะแยะเลยนะ เรามาทำความรู้จักกันหน่อยนะ คุณครูเนี่ยชื่อคุณครูสายสมร แต่มาสอนเนี่ยไม่เคยสายเลยนะ ครูน่ะเกิดที่อิสราเอลน่ะไกลไหมล่ะ โตที่อียิปต์ มาแก่ที่ไทย แล้วก็มาตายที่เอ้ย ยังบ่ตาย ว่าแต่นักเรียนของฉันเนี่ยยังตั้งใจฟังกันอยู่ไหมเนี่ย
น้องมารี
พี่เซฟจ๋า
น้องมารีอยู่ที่ไหน
พี่เซฟ
เราชื่อโยเซฟ ต้องขอโทษสาวๆณที่แห่งนี้ด้วย แม้ท่านจะดูดีมีเสน่ห์เพียงใดก็ตาม แต่เราก็ไม่อาจรักท่านได้ เพราะอะไรนะหรือ เพราะเราได้มั่นหมายกับนางมารีอันเป็นที่รักของเราไว้แล้ว
เราชื่อมารีจ้า เป็นคู่มั่นของพี่เซฟ มั่นอย่างเดียวนะ ย้ำมั่นอย่างเดียวจ้า พี่เซฟเนี่ยนะ ถึงแม้ว่าจมูกจะโตเหมือนพี่โน้ตอุดม และขาก็สั้นสั้นเหมือนพี่โกตี แต่ดูรวมๆแล้วเนี่ย ก็มีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องทำเขินนะ น้องมารีพูดจริงๆ
อ้าว น้องมารี
อ้าวพี่เซฟ
นี่เจ้าจะปลื้มปริ่มอะ ไรขนาดนั้น ข้ายืนรอจนปวดปีกไปหมดแล้ว
แหม ก็พี่เซ่เขาเอาเฮ้ย แล้วนี่ท่านเป็นใครเนี่ย แล้วเข้ามาในบ้านเราได้อย่างไร
อย่ากลัวเลย ข้าคือทูตสวรรค์กาเบรียล เป็นทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุด เราจะมาแจ้งข่าวดีกับเจ้า ในเร็ววันนี้ เจ้าจะตั้งครรภ์ หยุด ไม่ต้องตกใจ ข้ารู้ว่าเจ้ายังไม่ได้อยู่กินกับชายใด แต่ครรภ์นี้เป็นได้โดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เจ้าจงยินดีเถิดมารี ข้าไปก่อนนะ
มารีตั้งครรภ์เหรอ มันเป็นไปได้ยังไง เรื่องจริงเหรอนี่ และเราจะต้องถอนหมั้นกับเธอไหม
นั่นไงนั่นไง เขากำลังมาแล้ว
ตื่นเถิด โยเซฟ ข้าคือทูตสวรรค์กาเบรียล เป็นทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุด จะมาแจ้งข่าวดีกับเจ้า เจ้าอย่ากลัวที่จะรับมารีเป็นภรรยาของเจ้าเลย เพราะว่าผู้ซึ่งปฏิสนธิในครรภ์ของเธอ เป็นโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ เธอจะประสูติบุตรชาย และเจ้าจงเรียกนามท่านว่า เยซู ซึ่งบุตรนี้เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่ให้เกิดมาด้วยความบริสุทธิ์ เพื่อเป็นพระผู้ไถ่แก่ชาวโลก เจ้าจงรักนางมารีและดูแลบุตรนั้นอย่างดี เอาละต้องไปแจ้งข่าวกับเด็กเลี้ยงแกะก่อน ข้าไปละ
ฮะ ใช่แล้ว เราต้องไปหาน้องมารี
อ้าวนั่น เหล่าโหราจารย์ สงสัยจะเข้าเฝ้ากษัตริย์เฮโรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสินะ
หลังจากที่พวกเราทูลเรื่องดวงดาวแห่งราชันไป ท่านได้ยินที่กษัตริย์เฮโรดรับสั่งเหมือนกันใช่หรือไม่ว่า เมื่อพวกเราหาพระกุมารพบแล้ว ให้เราถ่ายรูปแล้วส่งไลน์พร้อมบอกที่อยู่ของพระกุมารไปให้ท่านด้วย
ใช่ใช่ ท่านอยากจะไปนมัสการพระบุตรด้วยตัวของท่านเองน่ะ
แต่เราไม่คิดแบบนั้นนะท่าน เมื่อคืนมีทูตสวรรค์มาเตือนเราในฝัน ไม่ให้กลับไปเฝ้ากษัตริย์เฮโรดอีก เราว่าต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆ อย่าส่งข้อมูลของพระกุมารให้กษัตริย์เฮโรดเลย เกรงว่าพระกุมารจะเป็นอันตราย
ถ้าเช่นนั้นเข้าเฝ้าพระกุมารเสร็จแล้ว เราก็กลับเมืองเรากันนะท่าน
ให้มันได้อย่างนี้สิ ฉลาดจริงๆเลยท่านโห อ๋อ นั่นน่ะ คนเลี้ยงแกะจ้า
สวัสดี เราเป็นเด็กเลี้ยงแกะ
นี่ข้าฝันเห็นทูตสวรรค์ ท่านน่ะมาบอกข้าว่า บ้านเราจะมีพระกุมารที่เป็นพระผู้ไถ่มาบังเกิด หูยน่าตื่นเต้นจริงๆ
Let's go!
ระหว่างที่พี่มาลีกับพี่โยเซฟเนี่ยเดินทางกลับบ้านเกิด มีเหตุการณ์น่าตื่นเต้นสุดๆไปเลย
อดทนอีกนิดนึงนะน้องมารี อีกไม่กี่อึดใจ เราก็จะถึงหมู่บ้านเบธเลเฮมแล้ว
ไม่เป็นไรจ้ะพี่เซฟน้องยังไหว น้องเชื่อว่าพระกุมารที่จะมาบังเกิดต้องปลอดภัย พระองค์จะมาเป็นของขวัญอันล้ำค่าให้แก่ประชาชาติ
นั่นไง ใกล้จะถึงเมืองเบธเลเฮมแล้ว
จ้าพี่เซโอ้ยโอ้ยพี่เซฟมาลีปวดท้องอะน้องว่าน้องกำลังจะคลอดแล้วแน่ๆเลยอะทำไงดีอะจ๊ะโอ้ย
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะน้องมารี อดทนไว้นะน้องมารี นั่นไง ตรงนั้นมีคอกเลี้ยงสัตว์
ไปจ้ะพี่เซฟโอ้ย
น้องมารี พี่ดีใจมากๆเลย แต่ถึงแม้จะคลอดในคอกเลี้ยงสัตว์ แต่เราก็มีความชื่นชมยินดี ที่พระองค์ได้ทรงมาบังเกิดบนโลกใบนี้แล้ว
พระองค์ทรงมาบังเกิด เพื่อมาไถ่บาปให้กับเราทุกๆคน ขอบคุณพระเจ้า
นี่พระกุมารที่ลงมาบังเกิดเป็นพระผู้ไถ่ให้เราใช่ไหมเนี่ย นี่แหละพระราชาที่จะมาปกครองเหนือทุกชาติพันธุ์ไปตลอดนิรันดร์
โมทนาพระคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงประทานพระบุตรนี้ เพื่อเป็นของขวัญอันล้ำค่าแก่มนุษยชาติ
ถ้าอย่างนั้น เรารีบนำเครื่องบรรณาการมาถวายแด่พระองค์กันเลยดีกว่า เพราะเรารู้ว่า นี่คือพระบุตรของพระเจ้า
ใช่แล้วจ้า คริสต์มาส มีไว้เพื่อสำหรับเราทุกๆคน เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ และนี่ก็คือความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาส Merry Christmas นะจ๊ะเด็กๆ
Merry Christmas!